ชายหาดนาเกลือ นาเกลือวงศ์อมาตย์นะฮะ ริมชายหาดนาเกลือวงศ์อมาตย์ ยามเย็นครับยามเย็นวันจันทร์ที่ 10วันจันทร์ที่ 13 เดือน พฤศจิกายน 66 นะฮะ 66 66 ด้านหลังโรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์นะฮะ นาเกลือ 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 พัทยาเหนือ นะฮะ อากาศดีครับ อากาศดีอากาศดี โอเคครับผม โอเคครับ โอเคครับ โอเคครับ